นะ ทีนี้เราทราบแล้วว่าพระองค์ตรัสเลยว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม ดังนั้นกรรมไม่เจตนาไม่มี ไม่เจตนาก็คือไม่เป็นกรรมไม่ใช่กรรม นะ ทีนี้ เรามารู้จักกรรมอีกในอีกลักษณะหนึ่ง พระองค์บอกว่า กรรมเปรียบเหมือนผืนนา วิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืช เมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนา นะ ผืนนา นะ เมล็ดพืชปลิวตกไปปุ๊บ กรรมมีแล้ว นะ แล้วเมล็ดพืชเนี่ยงอกขึ้นมาเป็นต้นเนี่ยนะ เพราะอาศัยยางในพืชความสดของเมล็ดพืชนะ อย่างลากลงไปสู่ผืนนา เติบโตเป็นต้นขึ้นมานะ นั้นต้นที่โตขึ้นมาเนี่ย <coughs> อาศัยอะไร อาศัยเผ่าพันธุ์เดิมของเมล็ดใช่ไหม ถ้าเป็น เมล็ดต้นตะเคียน มันจะโผล่ขึ้นมาเป็นต้นยางได้ไหม มันก็ไม่ได้นะ มันก็ต้องเป็นต้นไม้ตะเคียนนะ เพราะนั้น เผ่าพันธุ์เดิมของมัน นะกรรมเก่าเรียกปุราณกรรม และกรรมใหม่ มันตกลงไปในผืนนาดีไหมล่ะ ชุ่มชื้นไหมดินมีอาหารดีไหมเป็นดินประเภทไหนดินเค็มดินเปรี้ยวนะ ดูดมาแล้วเนี่ยต้นแค่แกนแกนหรือว่าเติบโตดี นะ อันนี้เป็นนวกรรมกรรมใหม่ นะ ผัสสะณปัจจุบันเนี่ยตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรส สัมผัสด้วยกายรู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจในปัจจุบันนี้พระองค์เรียกว่า นวกรรมคือกรรมใหม่